หากเจ้ามาโดนต่างคนรักดังดวงใจ หากจบมาแสนไกล ดวงใจอ้ายคล่ำควรหา สวัสดีครับสวัสดีนะครับในยามเช้านะครับเนาะนะครับกับบรรยากาศหนาวๆนะครับทางกลางทงกลางหน้านะครับเนาะ ทางบ้านทางเฮียนนะครับของอุดรพาเพลินกันแล้วนะครับ กะบ่ได้ถ่ายทำมานะครับมื้อหนึ่งสองมื้อนะครับเนาะนะครับมื้อนี้ก็ถือโอกาสดีๆนะครับ ได้มาถ่ายทำพูดคุยกับพี่น้องครับกับบรรยากาศทางตรงทางหน้านะครับเนาะ ทางบ้านทางเรียนนะครับของอุดรพาเพลินนะครับเนาะนะครับให้พี่น้องได้เข้ารับชมติดตามทางช่อง YouTube นะครับเนาะนะครับ ทุกๆคนทุกๆท่านนะครับเนาะนะครับ เขารับชมได้นะครับบ่ได้จำกัดเพศอายุวัยนะครับเนาะนะครับในการรับชมนะครับในการพูดการคุยการเว้าการจาในมื้อนี้นะครับเนาะนะครับผักกระเดากำลังงามพี่น้องนะครับเนาะนะครับกินกับป่นกับเจียวนะครับ กับราบกับก้อยนะครับเนาะนะครับกำลังงามพี่น้องนะครับ งามนะครับ ยอด ยอดนี่ คิดว่ากำลังลวกนะครับเฮ็ดนะครับ น้ำจิ้มน้ำปลาหวานนะครับเนาะก็เสียบเพื่อกันนะผักกระเดาเฮ็ด ไอ้น้ำปลาหวานนะครับเนาะนะครับ น้ำจิ้มน้ำปลาหวานนะครับผักกระเดาก็เสียบนะครับเนาะนะครับกินกับป่นกับเจียวก็เสียบนะครับพี่น้องนะครับ กับราบกับต้มกับก้อยก็เสียบนะครับเนาะกับป่นนะครับ อันนี้บรรยากาศนะครับในตอนเช้านะครับเนาะที่อุดรพาเพลินนะครับได้มาถ่ายทำให้พี่น้องนะครับได้เข้ารับชมติดตามทางช่อง YouTube ของอุดรพาเพลินนะครับเนาะนะครับอุดรพาเพลินก็เป็นคนนะครับรักบ้านเกิดนะครับเมืองนอนนะครับเนาะนะครับ อันนี้ครับเป็นคนรักบ้านเกิดเมืองนอนนะครับ ทางตรงทางหน้ากะ ฮักคือเก่านะครับเนาะซ้ำบ้านเกิดเมืองนอนคือเก่านะครับเนาะนะครับ มื้อนี้ถือโอกาสดีๆนะครับหลังจากบ่ได้ถ่ายทำนะครับพูดคุยกับพี่น้องนะครับมานะครับ กะมื้อหนึ่งสองมื้อนะครับเนาะนะครับมื้อนี้อุดรพาเพลิน ถือโอกาสดีๆนะครับในยามเช้านะครับกับบรรยากาศดีๆนะครับเนาะนะครับ นะครับช่วงนี้คือนะครับช่วงผักกระเดานะครับเนาะนะครับ ช่วงผักกระเดามันแก่นะครับเนาะอีกจักหน่อยมันก็ ใบกระโลนนะครับเนาะนะครับอีกจักหน่อยใบมันกระโลนนะครับสิเป็นหมากเป็นหน่วยนะครับ เป็นหมากเป็นหน่วยแล้ว มันก็สิใบมันก็สิได้พลิกลงนะครับเนาะนะครับ เพราะว่าในช่วงนี้มันก็ สิเข้าหน้าฝนนะครับเนาะนะครับอีกบ่กี่ มื้อกี่วันกี่เดือนนะครับเดือนนี้เดือนกุมภาพันธ์นะครับต่อไปคือเดือนมีมีนาคมนะครับเนาะมีนาคมเดือนเมษายนนะครับ นะครับ เมษายนก็สิเข้าหน้าฝนนะครับเดือนพฤษภานะครับมิถุนายนนะครับกรกฎานะครับเนาะนะครับ บรรยากาศนะครับทางตรงทางหน้าเด้อนะครับนะครับ กับอุดรพาเพลินนะครับกับคนนะครับรักบ้านเกิดเมืองนอนนะครับ ฝากไว้จะหน่อยนะครับ ฮักไล่ฮักนานะครับเนาะนะครับ เมืองไปพร้อมๆกันนะครับเด้อกับบรรยากาศยามเช้านะครับเสียงนก ฮ้องแซวแซวบรรยากาศดีพี่น้องนะครับนะครับทาง ตำบลนากว้างนะครับกิ่งอำเภอเมืองนะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับเนาะนะครับบรรยากาศดีนะครับในยามเช้าเนาะนะครับ นะครับคือบรรยากาศนะครับท้องทุ่งนานะครับเนาะนะครับ ทางภาคอีสานนะครับ ทางจังหวัดอุดรธานีเมืองไทยเฮา ก็ว่าได้นะครับเนาะนะครับ บรรยากาศดีนะครับในตอนเช้านะครับเนาะนะครับเมืองเด้อนะครับ เมืองไปพร้อมๆกันนะครับกับอุยอุดรพาเพลินนะครับเนาะ ต้นนี้ก็แก่ให้กันพี่น้องนะครับผักกระเดาแก่ครับ เห็นผักกระเดาครับงามๆอย่างสี่เนาะนะครับคิดฮอดนะครับ ปนป่าปนกบนะครับเนาะนะครับ หรือคิดฮอด ย่ามกินต้มนะครับกินลาบกินก้อยนะครับเนาะนะครับต้องมีผักกระเดานะครับ นะครับผมเป็นยานะครับหวานเป็นลมนะครับเพิ่นว่านะครับเนาะอันนี้คือ ฉายานะครับของผักกระเดานะครับเนาะนะครับ ครับวัชพืชนะครับที่นะครับพี่น้องนะครับบ่ได้ปลูกหรือบ่ได้ปลูก สิปลูกไว้นะครับหรือบ่ได้ปลูกนะครับเนาะนะครับ ก็ ค่อยงามขึ้นนะครับเนาะเพราะว่า ฝนนะครับช่วงหนึ่งนะครับมันก็ตกลงมาแล้วนะครับเนาะนะครับ ช่วงหนึ่งมันก็ได้ตกลงมานะครับเนาะ ถึกนะครับ วัชพืชวัชผลนะครับทางทงทางหน้านะครับ หรือสิเป็นนะครับ พืชต่างๆนานานะครับเนาะทั้งทงทั้งหน้านะครับน้ำปลาน้ำดงนะครับเนาะที่พี่น้องได้ปลูกไว้นะครับได้เฮ็ดนะครับ ทำการเกษตรไว้นะครับเนาะนะครับ ที่พี่น้องนะครับได้เฮ็ดนะครับได้ทำการเกษตรไว้นะครับทางบ้านทางเฮียนทางทงทางหน้านะครับเนาะครับถึกฝนถึกฟ้า ตกลงมานะครับเนาะ มันก็สิได้งามขึ้นนะครับเนาะนะครับฝากไว้จะหน่อยนะครับ ก็มาพูดคุยนะครับทักทายนะครับพี่น้องนะครับ ผู้ที่เขารับชมนะครับทางช่อง YouTube นะครับของอุยอุดรพาเพลินนะครับ กะ มื้อนี้ก็ถือโอกาสดีๆนะครับเนาะนะครับหลังจากให้หน้าให้ตาพี่น้องไปมื้อหนึงสองมื้อนะครับ ก็พาพี่น้องมาชมบรรยากาศนะครับดีๆในยามเช้าเนาะนะครับ ในมื้อนี้ก็แล้วนะครับ อากาศหนาวพี่น้องนะครับ ตอนนี้ทางอุดรนะครับที่ได้ถ่ายทำอยู่ตอนนี้นะครับทางอุดรเนาะนะครับ กิ่งอำเภอเมืองนะครับตำบลนากว้างนะครับ จังหวัดอุดรธานีเฮานะครับเนาะช่วงนี้นะครับเขา เดือนนะครับกุมภาพันธ์นะครับเนาะนะครับ บรรยากาศนะครับหนาวๆนะครับยามเช้านะครับเนาะนะครับ เมืองนะครับเด้อนะครับเช้ามากกับนกบินนะครับ บรรยากาศดี คักแน่พี่น้องนะครับ ทางภาคอีสานเฮาเนาะนะครับ ตอนบนนะครับจังหวัดอุดรธานีนะครับเนาะ ทางกิ่งอำเภอเมืองตำบลนากว้างเฮาๆนะครับเนาะฝากไว้จะหน่อย ในคลิปนี้นะครับอาจสิบ่พูดคุยไปมากกว่านี้เนาะอันนี้คือภาพพี่น้องนะครับ ได้มาพูดมาคุยในมื้อนี้พาพี่น้องมาชมบรรยากาศนะครับในยามเช้าเมืองพระอาทิตย์ขึ้นนะครับเนาะนะครับ ในตอนเช้านี้นะครับเนาะเมืองพระอาทิตย์ขึ้นได้พูดได้คุยกับพี่น้องนะครับ ถือว่าเป็นโอกาสดีๆในมื้อนี้วันนี้นะครับเนาะนะครับหลังจากนะครับบ่ได้ถ่ายทำมามื้อหนึ่งสองมื้อนะครับ เมืองบรรยากาศไปพร้อมกันเด้อพี่น้องนะครับในยามเช้านะครับ บนท้องฟ้านะครับมีนกบินนะครับ บ้านอุยอุดรพาเพลินเนี่ยเพิ่นเอิ้นนะครับ นกแซวพี่น้องนะครับเพิ่นเอิ้นนกแซวนะครับมันบินยามมื้อเช้านะครับเนาะ หาอยู่หากินนะครับเนาะนะครับ อย่างเช่นไก่นะครับเนาะ ไก่นี่ที่เขาเลี้ยงไว้นะครับเนาะนะครับ ไก่นี่นะครับ ที่เขาเลี้ยงไว้นะครับเนาะนะครับตื่นเช้ามานะครับก็พาลูกพาเต้านะครับ ออกไปเคลียร์หาได้อยู่เนาะกินนะครับเนาะนะครับ อย่างเช่นนกคือกันนะครับเนาะ ตื่นเช้ามานะครับ ก็ออกไปนะครับ หาอยู่เนาะกินนะครับไม่ลูกในห้างนะครับเนาะนะครับฝากไว้จะหน่อยชีวิตของคนนะครับ กับชีวิตของสัตว์โลกนะครับเนาะนะครับ ก็บ่ต่างกันพี่น้องนะครับฝากไว้จะหน่อยนะครับ อันนี้คือถือโอกาสดีๆนะครับได้มาพูดคุยนะครับกับพี่น้องให้รับทราบและเข้าใจนะครับ และพาพี่น้องชมบรรยากาศนะครับเนาะนะครับ ช่วงนี้อาจฝนอาจจะพันในตกนะครับเนาะนะครับ ฝนตกจังหน่อยก็ อากาศอาจจะเปลี่ยนไปนะครับเนาะจากหนาวสิเป็นร้อนนะครับเนาะ หนาวสิเป็นร้อนที่ฝนตกลงมานะครับเนาะภูนะครับภูเพิ่นนะครับ หาอยู่หากินนะครับเนาะ ฝนตกลงมาก็ได้ กินปูกินปลานะครับกินกบกินอึ่งประมาณนะครับเนาะนะครับทางภาคอีสานนะครับคือการหาอยู่หากินนะครับแบบคนอยู่น้ำบ้านน้ำทุ่งน้ำนานะครับเนาะหาอยู่หากินแบบเศรษฐกิจพอเพียงนะครับเนาะนะครับ สื่อแน่ก็เล็กๆน้อยๆนะครับหาอยู่หากินไปนํนะครับเนาะนะครับอุยอุดรพาเพลินก็ขายของไปนํนะครับเนาะนะครับ ทำงานกอกแก๊กน้ำบ้านน้ำเฮียนไปพร้อมนะครับเนาะฝากไว้จะหน่อยนะครับเมื่อนี้ก็ได้มาพูดคุยกับพี่น้องนะครับก็ถือว่าเป็นโอกาสดีๆนะครับเนาะนะครับ ก็ ในช่วงนี้นะครับก็ นี่อยู่ในช่วงหน้าหนาวอยู่เนาะนะครับ กะวิวดอนพาเพลินกะสิบ่เว้าหลายใหญ่ห้างในคลิปนี้นะครับเนาะ ที่แรกอาจสิว่านะครับอยู่ อาจจะจบคลิปแล้วนะครับก็ขออนุญาตนะครับ เว้าเล็กๆน้อยๆเนาะนะครับคลิปนี้อยู่ประมาณเก้านาทีนะครับเนาะนะครับพี่น้องนะครับ ช่วงสุดท้ายท้ายสุดนะครับเนาะอุยอุดรพาเพลินนะครับ สิขอจบคลิปนี้นะครับด้วยคำว่านะครับ ขอกราบสวัสดีครับโอกาสหน้าพ้อคลิปใหม่ไปเรื่อยๆนะครับเนาะทางช่อง YouTube ของโอเออุดรพาเพลินนะครับเนาะนะครับ หรือทางช่องทางช่องทางนะ Facebook นะครับของโอเออุดรพาเพลินนะครับ หรือช่องทาง TikTok นะครับของโอเออุดรพาเพลินนะครับ ขอบคุณทุกการรับชมติดตามนะครับของพี่น้องนะครับทุกๆท่านเนาะนะครับ ทั่วฟ้าเมืองไทยรวมถึงพี่น้องทางอุดรทุกๆท่านนะครับเนาะนะครับโดยดีเสมอมาขอบคุญขอบคุณหลายๆกันแล้วนะครับรวมไปถึงพี่น้องนะครับผู้อุดหนุนในการค้าการขายนะครับทางกิ่งอำเภอเมืองนะครับ ทุกตำบลทุกหมู่บ้านนะครับเนาะนะครับ ทางจังหวัดอุดรธานีนะครับเนาะนะครับที่ให้การอุดหนุนนะครับ ของห้องอูอีอุดรพาเพลินนะครับของนายอยู่ในกินเนาะนะครับโดยดีเสือมากะอูอีอุดรพาเพลินกะขอขอบบุญขอบคุณนะครับพี่น้องทุกๆท่านกันแล้วนะครับ โอเออุดรพาเพลินนะครับขอจบคลิปนี้นะครับโดยคำว่านะครับ กราบสวัสดีครับอีกครั้งอะไรนะครับครับผม